ติดตะกร้าเหลืองอะไร TikTok คนทำเยอะแล้ว เดี๋ยววันนี้พาไปทำอีกแอปหนึ่งแอปสีส้ม คลิปที่แล้วใช่ไหมไอสินค้าตัวเนี้ยเราซื้อมาแล้วเราถ่ายเอาไปลงใน TikTok แล้วก็ติดตะกร้าเหลือง แต่จริงๆแล้วอ่ะเราถ่ายคลิปครั้งเดียวอ่ะเราสามารถเอาไปลงแล้วก็ทำเงินได้อีกหลายแอปเลย เดี๋ยววันนี้พาไปทำของ Shopee หน้า Shopee เสร็จก็ทำเหมือนของ TikTok เลย ตรงช่องค้นหาด้านบนมันจะมีกล้องถ่ายรูปก็กดเข้าไป แล้วก็ถ่ายสินค้าของเราแบบนี้ปึ๊บ กดจิ้มเข้าไปแบบนี้ กดแชร์ตรงนี้ด้านล่างเนี่ยก็จะขึ้นคำว่าอัตราค่าคอมมิชชั่น ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเราทำคอนเทนต์แล้วก็แชร์สินค้านี้เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น สี่จุดสองเก้า บาท แต่ก่อนอื่นนะเราต้องสมัครโปรแกรม Affiliate ก่อน ใครที่ยังไม่ได้สมัครเนี่ยก็กดเข้ามาสมัครให้เรียบร้อยนะ แล้วเราก็สามารถแบบแชร์ลิงก์สินค้าต่างๆ ในนี้ได้เลย แล้วก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่น อย่างเนี้ยก็เอามาแชร์ใน Story ไอ จี ใช่ไหมวิธีการใช้งานสินค้า หลังจากนั้นเราก็แปะลิงก์คัดลอกลิงก์ปัง แบบนี้ กดโพสต์ลงไปเลย เวลามีเพื่อนหรือว่าคนติดตามเราใน ไอ จี อ่ะเขากดคลิกแบบนี้ แล้วก็กดไปที่ลิงก์แล้วก็สั่งซื้อสินค้า เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น สี่จุดสองเก้า บาท แล้วก็ของ Shopee เนี่ยไม่จำเป็นต้องทำวิดีโอทำรูปภาพทำเป็นคอนเทนต์โพสต์ต่างๆ ก็ได้ แล้วก็นำไปแชร์ไปลองทำกันดูนะครับ ดีไหมไปลองทำกันดูนะครับ
ลงเรียน Shopee Affiliate กับผม ทักแชทมาได้เลย จิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์แล้วเลือกลงเรียนคลาส Affiliate